หิวมากก่อนกลับเราต้องมาที่นี่เลย
หมูวรรณาคาวบอยทาวน์
โอ้ บันไดตรงนี้เลยที่เป็นไฮไลท์ของร้านทำให้ร้านดูแบบ modern แล้วก็โปร่งขึ้นเยอะเลย
ใช่ ถือว่าเป็นจุดพักรถอีกจุดหนึ่งนะ
ใช่
ใครผ่านมาแถวราชบุรีเนี่ยก็ต้องแวะ
ค่ะ แต่วันนี้มากับ RENN GLASS แปลว่าต้องมีอะไรพิเศษกว่านั้น
ใช่ก็คือมันจะมีในส่วนผลงานที่ทางเราได้ติดตั้งกระจกในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
ด้านหน้าตัวโซนคาวบอยทาวน์ตรงนี้ด้วยนะกาแฟอร่อยมากเข้าไปชิมกัน
ค่ะ อ๋อ พาไปดูกระจกแล้วก็ไปชิมกาแฟกันด้วยนะคะวันนี้
ได้ไปซื้อขนมกินกันครับผม
โอเค ไปตามมาเลย
ไป เอาละครับคุณบีเราเข้ามาดูในร้านคาเฟ่ที่เนี่ยโอ้โห
ค่ะ คาเฟ่สวยนะตกแต่งดีมากใช่
โหบรรยากาศน่านั่งมากๆใช่ ไม่ present ตรงนี้ก็ไม่ได้
<laughs>
อันนี้ก็คือจะเป็นผลงานที่ทางเราได้ติดไปในส่วนแรกเลยนะครับราวกันตกกระจกจริง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ๆ ทั้งหมดที่เราได้ทำให้พี่ไทยอันเนี้ย